สุนารีงวดนี้ฟาดลอตเตอรี่ หกร้อยยี่สิบแปด ใบ ได้คืนเท่านี้ก็ดีใจแล้ว อีกหนึ่งตัวแม่ของวงการในเรื่องเสี่ยงโชคลุ้นรางวัลผลสลากกินแบ่งรัฐบาลสำหรับนักร้องลูกทุ่งสุนารีราชสีมา ที่ต้องยอมรับเลยค่ะว่าจริงจังและปังทุกงวด อย่างล่าสุดกับผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาหมาดๆเจ้าตัวก็จัดลอตเตอรี่มาจุกๆ ชุดใหญ่ไฟกระพริบจำนวน หกร้อยยี่สิบแปด ใบ ซึ่งผลปรากฏว่างวดนี้ไม่โบจ้า ลอตเตอรี่ที่ซื้อมาจาก หกร้อยยี่สิบแปด ใบ ถูกรางวัลเลขหน้า สาม ตัว ห้าสี่เก้า และ สองแปดห้า จำนวน สอง ใบ และยังถูกรางวัลเลขท้าย สอง ตัว เก้าสอง จำนวน สิบเอ็ด ใบ รับทรัพย์เข้ากระเป๋าสวยๆ รวยกุบกิบ สองหมื่นแปดพัน บาทถ้วนค่ะ